สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันว่ารถ like we drive to camp, right? Camping.
Yeah.
อันนี้เรียกว่า Sunshine คริสโตเฟอร์จะพาเราไปดูนะคะ อันนี้เป็นของพ่อเขาลูกชายของวิกกี้แฟนแฟรงค์นะคะ แฟรงค์เนี่ยจะเป็นฝาแฝดของแฟนเล็กก็คือดรมาร์คค่ะ ว้าว อันนี้นะคะเป็นรถแคมป์มีทีวี โต๊ะกินข้าว อันนี้ซิงค์ล้างจาน โซฟา อันนี้ bedroom.
So that's the front bedroom.
Bedroom.
So that's where mom and dad sleep.
Oh. อันนี้เป็นห้องนอนนะคะ เวลาเขาไปจอดรถแล้วก็เข้าแคมป์ก็จะสะดวกสบายมีทุกอย่าง Have a bathroom too.
Yep, so back here there's a bunk bed.
Wow.
So one can sleep up there,
อันนี้เป็น bunk bed bunk bed แปล ว่าเตียงที่มีสองชั้น
and one can sleep down there.
Which one you sleep?
I sleep in here. Then over here is another kitchen.
Another kitchen.
Yep, so we have a mini fridge here.
อันนี้เป็น ห้องครัว
So we have a little cooktop thing, flat grill, and it's good for cooking burgers, literally anything.
อ่า
Eggs, breakfast, lunch, dinner.
Wow.
And then over here on the front is the
โอ้ว้าว
basement.
อันนี้เป็น basement ก็คือเป็นเหมือนกับชั้นใต้ดินของบ้านนะคะ เป็นห้องเก็บของ เวลาเข้าไปแคมปิ้งเขาใช้รถคันนี้ค่ะ กระบะฟอร์ดเนี่ย อันนี้เป็นรถที่ลากนะคะ รถคันนี้ก็ลากคันนี้ It's perfect.
It is.
Yeah.